สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับต้น เคราฤาษีนะครับ พร้อมกับ วิธีการขนส่งนะครับว่า เมื่อทำการสั่งนะครับ ทางร้านนะครับขนส่งมาอย่างไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ต้นเคราฤาษีครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ต้นเคราฤาษีนะครับ ก็เป็นไม้ประดับนะครับ ก็ ตกแต่งมานะครับ ประมาณนี้นะครับเคราฤาษีนะครับ แล้วก็ด้านบนน่าจะเป็น สับปะรดนะครับ สับปะรดสีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นประเภท สับปะรดนะครับ คล้ายต้นสับปะรดนะครับ ต้นเล็กๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ วิธีการขนส่งนะครับ เมื่อ ลูกค้าสั่งนะครับ เขาห่อมาอย่างไรนะครับ หลายท่านยังไม่เคยเห็นนะครับว่า วิธีการห่อนะครับ เขาห่อด้วยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูกัน นะครับ ก่อนที่จะแกะออกมานะครับ เป็นนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้น ประเภทต้นด่างนะครับ ด่าง เคลปด่าง อะไรประมาณนี้นะ มาดูวิธีการห่อนะครับ เวลา ลูกค้าสั่งนะครับ กับ ทางร้านนะครับ และก็ส่งต่างจังหวัดนะครับ นี่คือ การห่อนะครับ ต้นเคราฤาษีนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้า หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เลยถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็น กระดาษนะครับ น่าจะเป็นกระดาษฝอยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการห่อมานะครับ อันนี้สั่งมานะครับเวลาลูกค้าสั่งนะครับ เวลาส่งต่างจังหวัดนะครับ ก็ จะห่อมาแบบนี้นะ โอเคครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นตะขอนะครับ ใช้เกี่ยว นะครับ นี่คือ โอเค <laughs> นะครับ การห่อนะครับ ดู ผมก็เคยเห็นนะครับ ผมก็เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับห่อมาอย่างนี้ และก็เวลา นำมาแกะนะครับ ประดับนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ก็ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เอามาดูกันนะ สำหรับต้นเคราฤาษีก็เป็นพืชอากาศนะครับ ก็ ชอบแดดนะครับ ชอบแดด และก็ สำหรับการให้น้ำก็ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เลี้ยงดูให้นะครับ โอเคครับ ดูแลเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หากถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ